เรียกได้ว่าทำเอาฟาดเดือดส่งท้ายปี 66 เลยนะคะ เมื่อทางด้านของคุณแพรรี่ไพรวัลย์ได้โพสต์ข้อความเดือด หลังเจอดราม่าทำหน้าใหม่นะคะ โดยงานนี้คุณแพรรี่ก็ได้ฟาดชาวเน็ตที่เข้ามาแซะในคอมเมนต์ว่า ไหนบอกว่าศัลยกรรมแล้วเป็นบาป งานนี้คุณแพรรี่สวนกลับสั้นๆ แต่จุกค่ะ เรียกได้ว่าทำเอาฮือฮาไม่น้อยนะคะ เมื่อทางด้านของคุณแพรรี่ไพรวัลย์ อดีตพระนักเทศน์ชื่อดังในโลกออนไลน์นะคะ ได้โพสต์ภาพตัวเองเนี่ยขณะศัลยกรรมแทบทั้งใบหน้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นจมูกหรือคาง และก็มีการปลูกผมด้วย งานนี้นะคะ คนบันเทิงเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นเลยค่ะว่า ออกจากวงการบันเทิงไปเข้าวงการศัลยกรรมนี่เอง แต่งานนี้ขอบอกเลยนะคะว่า ภาพของเธอนั้นเนี่ยเริ่มจะชัดเจนแล้ว เพราะว่าเธอเนี่ยโพสต์ภาพอัปเดตอีกครั้งหนึ่งหลังศัลยกรรมใบหน้าได้ 3 วัน บอกเลยว่างานนี้ทั้งคนบันเทิงแล้วก็ชาวเน็ตนะคะ ต่างเข้ามาชมเป็นเสียงเดียวกันว่าแววสวยมาเต็มแล้วก็หน้าเนี่ยใบหน้าเนี่ยเริ่มเปลี่ยนแล้ว และล่าสุดนะคะต้องบอกว่ากลายเป็นดราม่าเดือดส่งท้ายปีอีกครั้ง เมื่อคุณแพรรี่ไพรวัลย์นะคะ ได้โพสต์ข้อความเดือดหลังเจอดราม่าทำหน้าใหม่นะคะ โดยงานนี้ก็ได้ฟาดชาวเน็ตไปเบาๆค่ะ โดยงานนี้นะคะได้มีชาวเน็ตรายหนึ่งค่ะ ได้เข้ามาคอมเมนต์บอกว่า ไหนบอกว่าทำศัลยกรรมเป็นบาปไง ก่อนแพรรี่ไพรวัลย์นะคะ จะตอบคอมเมนต์ดังกล่าวว่า กูขอคลิปที่มึงอ้างค่ะ ถ้าดูไม่จบดูแค่ที่อีลูกช้างจุดๆๆตัดมา แล้วเอามาคอมเมนต์ ด่ายันแม่เลยนะ เอามา อีกทั้งงานนี้นะคะ คุณแพรรี่ไพรวัลย์เนี่ยก็ยังได้ระบุข้อความผ่านโซเชียลของตนเองนะคะว่า อีนางนี่ที่บอกว่าศัลยกรรมเป็นบาป องค์ลงละ ทีแรกก็ว่าจะไม่อะไรแล้วนะ แต่คนเข้าใจดิฉันผิดเยอะมาก ดิฉันอยากถามหาความรับผิดชอบไปถึงทีมงานของคุณชูชัย ที่ตัดเอาคลิปจากรายการมิตรเปรียญเก้าของดิฉันไปสั้นๆ อย่างที่ชวนให้คนเข้าใจผิด แถมยังพยายามพูดชี้นำในคลิป เรื่องที่ว่าดิฉันบูลลี่คนศัลยกรรมอีก พวกคุณต้องการอะไรจากการทำแบบนี้คะ พวกคุณคำนึงถึงข้อเท็จจริงหรือความเป็นธรรมกับคนที่พวกคุณพาดพิงและกล่าวถึงมากน้อยแค่ไหน มีความสามารถในการสร้างคอนเทนต์ได้แค่นี้เองหรอ ตอบดิฉันด้วย ซึ่งหลังจากที่คุณแพรรี่ไพรวัลย์นะคะ ได้โพสต์ข้อความดังกล่าวออกไปนะคะ เหล่าบรรดาคนในวงการบันเทิง และชาวเน็ตนะคะ ก็ต่างเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันอย่างสนั่นเลยค่ะ